โอกาสที่จะไปหาคนผิดเต็มๆจริงๆเนี่ยยาก ดูโฆษณาให้แล้วขอบคุณมากครับผม ยากจริงๆแอดพูดเลยยากมาก ยากถามว่ายากไหมยากเพราะว่า อย่าลืมนะต้นเรื่องมันอ่ะมันใหญ่เกินไป <laughs> ต้นเรื่องน่ะมันใหญ่เราจะไปกล้าไหมล่ะ ยิ่งขุดยิ่งเจอยิ่งขุดยิ่งเห็นยิ่งโอ้โหยิ่งไปยิ่งหนายิ่งแน่นมันไม่ใช่แค่คนเดียวนะมันเป็นระบบอะนะ แอดพูดได้เลยว่าอันนี้มันเป็นระบบมันไม่ใช่แค่คนเดียว ถ้าคนเรา ทำผิดคนเดียวเนี่ยมันไม่มีปัญหาหรอกใหญ่แค่ไหนมันก็โค่นได้ ต้นไม้ใหญ่แค่ไหนก็โค่นได้ แต่นี่โอ้โหต้นไม้ทั้งใหญ่ทั้งเยอะ <laughs> ใหญ่ด้วยแล้วก็เยอะด้วย แล้วเราจะโค่นได้ยังไงอ่ะ FC โอ้โหมันเยอะมันเป็นป่าเลยนะโอ้โหทุกทั้งระบบอ่ะ ระบบนะ ตรงนู้นก็ใช่ตรงนี้ก็ใช่ เป็นระบบไปหมดน่ะ มันสู้ก็คือมันสู้กับระบบอ่ะไม่ใช่สู้แค่คนคนเดียวหรือว่าคนกลุ่มหนึ่งกลุ่มเล็กๆก็ไม่ใช่ เอาง่ายๆ เสมอบนเรือนะมันไม่เท่าไหร่เลยอย่าบอกตรงเสมอบนเรือไม่เท่าไหร่ แต่ พูดง่ายๆว่า background ข้างหลังเขานะโอ้โหนะครับทะมึนเชียว <laughs> background ข้างหลังเขานะ มันหนักแน่นมันหนา เพราะฉะนั้นจะเจาะเข้าไปเนี่ยยากมากจะเจาะเข้าไปหาหลักฐานนะครับเอาจับให้มั่นคันให้ตายนี่โอ้โหยากมากยากสุดๆยากจริงๆ คือเหมือนคลื่นกระทบฝั่งไง FC กระทบมาแรงๆแต่มันก็หายไปกระทบมาแรงๆมันก็หายไป เพราะอะไรนะ ไม่มีใครจะไปทำอะไรต่อได้ไงจะไปค้นหาความจริงมันก็ค้นหายากกำลังค้นอยู่เนี่ยพูดง่ายว่าถ้ามันคลุมเครือเอาพูดง่าย40 60ชัดมั่งไม่ชัดมั่ง นะ ยาก มันต้องแบบเห็นจะเป็นรูปเป็นคลิปโอ้โหจะเลยทำกันจะเลยอย่างนั้นน่ะ โอเค อันนั้นน่ะสังคมก็จะช่วยบวกเข้าไปด้วยทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นสื่อหลักไม่ว่าจะเป็นสังคมประชาชนทั่วไปรวมกันทีเดียวอันนั้นน่ะได้ แต่ถามว่าอันนั้นมันมีไหมล่ะ หลักฐานแบบนั้นมีไหมต้องถามอย่างนี้ อันนี้ก็เหมือนกัน ถ้ามันจะเนี่ยใครก็ทำอะไรไม่ได้อะไรก็ชนะถ้ามันจะชัดเจนขนาดนั้นน่ะ เลี่ยงก็ไม่ได้ มันจะทำให้จากหนักมาเป็นเบาเท่านั้นเอง หนักให้มันเป็นเบาผ่อนลงไปหน่อยนึงแค่นั้นเองแต่ว่าจะแก้ให้มันหายไปเลยมันเป็นไปไม่ได้ ถ้ามันไปถึงขั้นสุดนั้นนะ แต่มันก็ไม่มีไง FC มันไม่เห็นภาพขนาดนั้น มันไม่มีหลุดมาได้ขนาดนั้น ทุกวันนี้ก็เจาะ เจาะแล้วเจออะไรบ้าง มีแต่ไทม์ไลน์ นะ มีแต่การคำนวณทางด้าน วิทยาศาสตร์นะครับ นิติวิทยาศาสตร์คำนวณประมาณนั้น แต่ถามว่ามันชัดเจน แบบ 100% ไหม ก็ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ แต่ถามว่ามันก็ไม่ใช่นั่นแหละ เราเข้าใจอยู่ว่ามันไม่ถูกแล้วล่ะ ก็มีสิทธิ์สิ มีสิทธิ์สิ เพราะว่ามันไม่ชัดไง ถ้าชัดนี่เราจะยอมรับได้เลย ก็คือชัดนะ ชัดเจนก็คือ 100% สักหนึ่งอย่าง 100% สักหนึ่งอย่าง โอเค เข้าใจได้ ทุกคนก็เข้าใจ แต่ถ้ายังเคลือบแคลงอยู่ ยังมีคำว่าสงสัยอยู่ ยังไม่สิ้นสงสัย ก็คือมีความสงสัยว่า ถ้ามัน 100% เราก็ไม่มีปัญหาอะไรก็จบไป แต่นี่มันที่ผ่านมามีคำว่า 100% ไหม คนที่100กว่าคนที่ว่าเห็นไหม มีใครเห็นไหม 100กว่าคนเนี่ย ไม่มี เรียกไปก็คือถามไทม์ไลน์เท่านั้นเองว่า ณ เวลานั้น ชั่วโมงนั้นคุณอยู่ที่ไหน วันที่เท่านี้ เวลาเท่านั้นคุณอยู่ที่ไหน เขาก็ถามแค่นี้เอง เพราะว่าเขาไม่เห็นไง แล้วว่าเวลาเท่านั้นคุณเห็นไหม เห็นช่างใหญ่อยู่ตรงนั้นไหม เห็นตรงนี้อยู่ตรงนี้ไหม เห็นไหม บางคนก็บอกไม่เห็น บางคนก็บอกเห็น อยู่ตรงนู้นตรงนี้ แต่ถามว่าเห็น อุ้มไปทงๆไหม ไม่มี ไม่มีใครเห็นแบบนั้นเลย FC เห็นก็คือเห็นอยู่แถวบ้านเขาเนี่ย หรือว่าไปหาเด็กด้วยกัน ก้มๆเงยๆอยู่ เอา มันก็เหมือนกันทุกคนก็แบบเดียวกัน ก็ก้มๆเงยๆเหมือนกัน ไป หาตามพงหญ้า ใครจะไปหาบนถนนนะ ถามหน่อยนะครับ มันก็ไม่ใช่ใช่ไหม ก็ต้องไปหาตามห้วย ตามห้วยหนองคลองบึง ไปหาแหวกตามพงหญ้า ตามกอหญ้านู่นนี่นั่น อะไรที่เราสงสัยเราก็ไปหมดแหละ มันมีสิ่งอะไรที่กีดขวางตาอยู่ มันบดบังอยู่ แล้วก็ต้องไปแหวกไปหา อยู่ในตุ่มหรือเปล่า แล้วมีฝาปิดไหมในตุ่มนั้นน่ะ <laughs> ค้นหาหมด ในหนองในคลองเนี่ย ลงปูพรมกันเดินจับมือกันลุยน้ำในบ่ออย่างเงี้ย เขาก็หากันละเอียดคิดดูดิ คือตีพรมอ่ะ หาเลย เหมือนหานกคุ้มเลยว่างั้นไล่เลย <laughs> แม้แต่แมวตัวหนึ่งยังไม่หลุดรอดเลยสายตา เอาพูดง่ายๆแมวตัวหนึ่งยังหลุดรอดสายตาไปไม่ได้เลย หากันขนาดนั้น มันก็ยังไม่เห็นไม่เจอ แล้วก็หากันคนบางคนก็กระจายกันหา หาคนนะ ถูกไหมล่ะ ไม่ได้ไปไล่ต้อนหมีควายหรือไปไล่ต้อนเสือนะ จะต้องจับกลุ่มกันไปอ่ะ เออ ถ้าไปหาช้างหรือไปหาเสือเนี่ย FC มันจะไปแยกกันไป คนนี้ไปอยู่กับคนนู้นคนนี้แยกกันไปหามันไม่ได้แบบนั้นน่ะ เดี๋ยวอันตราย เสือมันจะตะปบเอา ถ้าหาคนเนี่ยเราต้องแยกดิคนนี้ห่างสัก10 เมตร20 เมตร หากันไปแยกกันไป ห่างกัน30 เมตร40 เมตร ก็แยกกันไป มันก็ต้องเห็นดิเอ้า บางคนไม่ได้นัดกันไว้ มาไม่ได้มากลุ่มเดียวกันแต่เห็นเขากำลังหาอยู่ อย่างเงี้ย จะไปว่าไม่ได้หรอกแบบนั้น เพราะต่างคนต่างหา ใครอยากหาก็หา มันจะเป็นข้อพิรุธตรงไหนคนหาคนเหมือนกัน FC นี่แหละ มันถึงมีแค่นี้ ใช่ครับ คุกเอาไว้ขังคนจน <chuckles> ก็ประมาณนั้นแหละ คนรวยติดไหมถามหน่อยแค่นี้แหละ เห็นไหม ขนาดหลักฐานชัดๆน่ะยังหลุดไปได้นะ <laughs> หลักฐานชัดแค่ไหน ถามหน่อย ยังหลุดไปได้ เอาง่ายๆ คดีตู้ห่าวอะเรายกตัวอย่าง ถามว่าคดีนั้นน่ะ หลักฐานชัดกว่าของช่างใหญ่ไหมถามแค่นี้ชัดกว่าไหมแอดว่าชัดกว่านะ ชัดกว่าเยอะเลยล่ะ เอ้ยทำไมเขาหลุดวะ <laughs> ฮะเขาหลุดอะ FC 10 กว่าข้อหา ข้อหานี่10 18 19ข้อหาเลยนะเขาตั้งขึ้นมาเนี่ย หลุดทุกข้อหา FC อ่อนทุกข้อหาเลย <laughs> โอ้โห เป็นไปได้ยังไง เห็นไหม ยังไม่เข้าอะไรทั้งนั้นเลย เข้าไปศาลชั้นต้นบอกว่า หลักฐานไม่เพียงพอเขาว่าอย่างนั้นเลย โอ้โห หลักฐานชัดขนาดนั้น ไม่เพียงพอได้ยังไง หลักฐานนี่หนักๆทั้งนั้นเลย ค้ายาอย่างนี้ FC เสพยาในที่ของคุณนี่คุณก็โดนเต็มที่แล้ว ถูกไหม โดนทุกอย่าง ฟอกเงินอย่างนี้ โอ้โห FC เอ้ยนะครับ โอ้โห นะ เปิดบ่อนอย่างเงี้ย มันจะไม่รอดไปตรงไหนนะ <laughs> เยอะ แล้วหลุดไปได้ยังไง FC ก็คิดเอาก็แล้วกัน คิดกันง่ายๆ สั้นๆ ทำไมเขาหลุดไปได้ รอดไปได้ เพราะอะไร เขารู้ก็คนทำไง เราต้องพูดกันถึงที่คนทำเลยนะเนี่ย ไม่เกี่ยวกับจำเลยนะ จำเลยเนี่ยเขายังไงเขาก็ต้องสู้กันตามกระบวนการอยู่แล้ว แต่คนทำนี่สิสำคัญ คนทำนี่แหละ ทำยังไงให้เป็นไปตามแบบนั้นได้ทำยังไง ทำให้ดีก็ได้ทำให้ไม่ดีก็ได้ อันนั้นก็มืออาชีพนะที่เขาทำนะ FC เขาไม่ได้เป็นคนขายขนมครกแล้วไปทำคดีนี้ไม่ใช่นะ FC นะเขาเป็นคนทำงาน เฉพาะเลย งานของเขางานของเขาแท้ๆเลย คนเราเนี่ยถ้ามันชำนาญสักอย่างหนึ่งสักเรื่องหนึ่งเนี่ยมันจะเก่งมาก เอาจริงๆเก่งมากทำแล้ว สำเร็จหรือไม่สำเร็จนี่เขาจะดูออกตั้งแต่แรกเลยจบไม่จบ ทำให้จบได้ทำให้จบไม่ได้เขาจะดูออกเพราะอะไร เขาอาชีพของเขา เหมือนคนขายหมู วันนั้นแอดดู คนขายหมู FC ผู้หญิงอ่ะ เจ๊นี่แหละขายหมู เขาสามารถจะตัดหมูออกมาแล้วก็บอกไว้ก่อนเลยว่าอันเนี้ย กี่โล เขาชำนาญแค่ไหน คนขายหมูเนี่ยเขาจะตัดเนื้อออกมาแล้วก็บอกว่าเนื้อเนี่ยโล2โล1หรือโลเดียว หรือโลครึ่ง ทุกอันเนี่ยเขาหั่นนะไม่ได้ชั่งนะหั่นแล้วก็บอกว่าเนี่ย พิธีกรก็บอกเดี๋ยวเขาจะเอา2โล ตัดมาให้ดูหน่อย2โลแล้วก็ไม่คือบวกลบไม่ต่ำกว่าขีด ได้ไม่เกินขีดต่ำอ่ะบวกลบได้ไม่เกินขีด ขีด2ขีดอย่างเงี้ยบวกลบได้ ถือว่ากะเอาด้วยสายตาโอ้เป๊ะ FC เป๊ะ <laughs> เป๊ะมากเพราะอะไร ไม่เคยเห็นพลาดเลยสักอย่างหนึ่ง3โลก็3โล2โลก็2โล2โล5 2โล3 2โล2ตามนั้นเลยเขา กะเอาเลยแล้วด้วยความชำนาญของเขาที่เขาขายมาหลายปี เขาสามารถจะเฉือนออกมาแล้วก็บอกได้เลยว่ากี่โลไม่ต้องไปชั่ง นี่คือความชำนาญของคนที่เขาทำงานแบบนี้แบบต่อเนื่องแบบสม่ำเสมอ ก็เหมือนกันกับงานของเขานั่นแหละ งานสืบสวนสอบสวนงานหาข้อมูลงานหาหลักฐานอะไรต่างๆแล้วขึ้นไป ฟ้องนะครับส่งฟ้องขึ้นไปแล้วเขารู้เลยว่ามันจะชนะหรือจะแพ้ รู้ก่อนล่วงหน้าได้เลย FC เขาคิดเอาก็แล้วกัน เขา มันแน่นอนแล้วคนเขาเก่งเพราะอะไรเขาชำนาญเพราะเขาทำอาชีพนั้นเนี่ย ชัดเจนไหม FC แค่นี้ ไม่ยาก ไม่ยาก แล้วจะบอกว่าเฮ้ยผิดพลาด คำว่าผิดพลาดเนี่ยแม่ แทบไม่มีคำว่าผิดพลาดเรื่องพวกนี้นะไม่มี ไม่เชื่อคำว่าผิดพลาดเนี่ย รายละเอียดงานอื่นๆน่ะนะคดีอื่นๆที่เยอะแยะที่ รายละเอียดน่ะทำไมเขาทำได้ ทำไมเขาไม่ผิดพลาดล่ะ ทำไมไม่ผิดพลาดไม่ผิดพลาดสิงานของเขาเนาะ ทำยังไงให้คนร้ายเนี่ย จำนนด้วยหลักฐานทำแบบไหนยังไงใช่ไหมล่ะถ้ามันเป็นเรื่องจริงเราไม่ได้ไปใส่ร้ายใส่ความของเขานะ ว่าผิดแต่ก็บอกไม่ผิดหรือว่าไม่ผิดแต่ดันบอกผิดอย่างเงี้ยไม่ใช่ เอาแบบตรงไปตรงมาเนี่ย นะ มันชัดเจน FC แล้วยิ่งหลักฐานแบบนั้นโอ้โหมันโคตรชัดเลยมันเด่นมาก ชาวบ้านเขายังพูดเลยทุกคนก็พูดหมดแล้วโอ้ยมันหลุดไปได้ยังไง <laughs> ปวดหัวไหม FC อะไรมันบังตา FC อะไรมันบังตา ปึกแรกก็น่าจะมองเห็นลางๆอยู่นะ ถ้าปึกสองปึกสามเนี่ยมองไม่เห็นอะไรแล้วมืดตึ๊บไปหมดแล้ว มองอะไรก็ไม่เห็นเพราะมันหนาไงมันบังตาหมด ปึกใหญ่ๆมันบังตา <laughs> โอ้ยนะมันชัดเจน FC <coughs> ชัดเจน <coughs> ถ้าทำตรงไปตรงมาเนี่ยไงก็ไม่รอด บอกเลยคุณจะใหญ่คุณจะเล็กไงถ้าความผิดมันมีอ่ะโดนหมดแหละ <coughs> แต่ยังว่าแหละ <coughs> เพราะอะไร ก็เขารู้แล้วว่าสุดท้ายมันจะออกมาแบบไหนสุดท้ายจะออกมาในแนวไหนลักษณะไหน มันระบุออกมาได้อยู่แล้ว ชัดเจนไหม